ผมโอ้ยกำลังรุ่นริวตันครับ เรียบร้อย นกเขาแดงมาถือครับโอ้ย ถือนกเขาแดงบาดนี่ เฮ็ดลุมปุ่มอยู่เอ้า จักแม่นหยังเป็นหยังเด้อ เอ้ย มาถือยัง โตบ่อยากได้มันมาถือ ดิวตันกำลังลงครับเขาแดงมาถือ กำลังรุ่นอยู่โอ้ย นำสองคืนเลยครับมือนี้ ริวตันมายืนนี่นิ่งอยู่แต่มันบ่ บ่ย่างมือนี้ บังเอิญเขาแดงลงมาติดเลยครับ อยู่ลุมปุ่มปิ่มปิ่มแล้วบัดนี้ ถือเก็ดแนวได้ เข่าคอคักปั้นยังครับ ก็นั่งนั่งรุ่นริวตันอยู่โอ้ย เขาแดงมาเข่า เต็มคอคักปันยังเขาแดงคันริวตันเข่าโอ้เรียบร้อยเลยครับเมื่อเลยดอกนี่ ปล่อยมันไปครับ โอ้ย กำลังรุ่นริวตันคักๆอยู่ ไปไปไป โอ้โห มอง โอ้เก็บคืนก่อนครับ บ่คือแหละมือนี้ พลาดแล้วนกเขาแดงเขาก่อน อ๋อครับผมก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับกดติดตามให้นำครับผม ขออนุญาตเก็บคืนก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม